เราอยู่ด้วยเดี๋ยวเราเป็นพยานเนาะที่มาเกิด
ในส่วนจังหวะที่เจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจค้น ไม่มีอะไรสูญหายเสียหายครับ ไม่ได้มีการบังคับอะไรทรัพย์สิน
ค่ะ
ไม่มีการขู่เข็ญ
ไม่มีการ
ทำร้ายร่างกาย
ไม่มีค่ะพูดดีทุกคน
ใหญ่มากครับมีไฟในบ้าน
เปิดไฟมา
มาก่อนของฉันนะนี่บ้านเลขที่107/8บ้านเลขที่ใช่ไหม
ไม่นี่ที่พออยู่บ้านแฟน
อันเนี้ยเนี่ยอยู่ที่ตรงไหม เนี่ย ปีลอยตำรวจเอกฮัสพลวิทยามานะรองเจ้าวัดกองกับการสองกองกับการห้าไซเบอร์นะตำรวจไซเบอร์ เนี่ยปีออกหมายศาลของศาลจังหวัดสงขลานะ ขอควาย214/2567มาก่อนบ้านเลขที่107/8หมู่ 7ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกำจังหวัดสงขลา
ตรงนั้น
นะตรงนะบ้านเลขที่ตรงนะ เดี๋ยวน้องแนะนำปีก่อนนะ
ได้
คนได้ค่ะไม่
สาระที่มีมากก็คือเรื่องพี่ดอก ที่น้องทำในโซเชียลมีเดีย
หลังไป
มันตั้งแช่
ทำแช่ทำเนี่ยพวกเบียร์ดอกไปได้
ใช่แต่ว่าก็ เบอร์แจ้งเบอร์มันก็ทำไม่ผิดไม่ได้
ก็คือคอยอธิบายนะผิดไม่ผิด
เบอร์ก็คงเบี้ยมันตาคนเนียน เพราะว่าเขาเอาต้องมันไปเด้อเขาไม่พ้นเบี้ยมันตาคนเนียน
ตรงนะเดี๋ยวบ้านเลขที่อะไรตรงนะโอเคเดี๋ยวน้องทำดีก่อนนะ
เนี่ย อันนี้เบียร์ดอก1 2 3 4 5 6 7
นี่เป็นคนคนละกลุ่มนี่
ค่ะคนละคนจัดคน
เป็นดอกตังนี้นะตัวรับนะ
แช่
ซึ่งมีเดี๋ยว
เดี๋ยวไปคนก็ได้พี่เนี่ยไอ้เล่ในนู่นก่อน
อันนี้แช่เปลือกอันนี้จีเล่นบ้าน
เอาเบียร์ดอก
เอาเบียร์ดอกก่อนเอาเบียร์ดอก
เนี่ยค่ะเบียร์ดอก
นาฟีดเลยน้องบงเลย
1 2 3
ไอ้นู่นมันสตอรี่มันกับนาฟีดมัง
อันนี้
เนี่ยไอ้ที่เช็คคุยกับลูกค้าเลยเนี่ยเบียร์ดอกนี่น้องเปิดแจ้งนี่ที่หน้าจอมืดที่ว่าเช็คคุยกับลูกค้าเรื่องเบียร์ดอกเบียร์อะไรเปิดตรงนั้นให้เลย พอยังไงเดี๋ยวปีตรวจสอบทางเครื่องอยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลาอยู่
เนี่ยค่ะจะเป็นกุ้ม
ต้องทั้งคุณ
ถึงคุยกับลูกค้าว่าโอนเบี้ยเลยเนี่ยผมถึงเดี๋ยวใต้ลูกไง
เดี๋ยวก่อนได้ก่อนทำตัวนู้น
ไม่ก็ท้ายตรงนี้ต้องจดก่อนเลยตอนเราตรวจสอบความผิดมันเกิดตรงเนี้ย
แต่ถ่ายได้
นั่นไงคือแกก็เปิดทันทีความผิดมันเกิดตรงนี้ไง เดี๋ยว
เป็น คนตรงค่ะอยู่กับคนตรงงานตรงตามโรงพยาบาลบอก หาดใหญ่อะไรแบบ
โอ้โหเบี้ยย่างมือเนาะ
ยกเลย
นั่นน่ะถ้าน้องบอกทำไมเบี้ยพี่ก็บอกว่าไม่ ไม่คุยน้องเลยนี่บอกที่ไหนปะ เดี๋ยวเจ๊เนี่ยไอ้กัดมันไดนี่เดี๋ยวน้องคอยอธิบายดีกว่า
เมื่อนั้นเคยถามเข้ามากันไงถามทนายเขาว่าถ้าเป็นแช่เบียร์ดอกกันถ้าเกินท่ามือมันสดไหม
ใช่ก็อยาก
ใช่
ให้ไม่เกิน3 โมงไม่ต้องโค้
ใช่แต่ว่า
ซึ่งแต่ละวงอะไม่เกิน30 มือถ้าเกิน30 มือต้องโค้เรา
ยอดกัน
เกินลงไม่เกินอะไรนะน้อง
3 เส้น
3 เซนเกินไหม3 เซน นี่
น่าจะไม่ตุ้งเพราะว่าลูกค้าลงวันหนึ่ง25 บาท30 บาท
น้อง เดี๋ยวเนี่ยพี่ได้แสดงไม้ก่อนเลยนะ บ้านเลขที่ได้ตรงนะ ซึ่ง ปีก่อน เช็คในตัวทับน้องเลยมีความผิดการกระทำผิดเกี่ยวกับให้กู้ยืมเงินเป็นตานะ แล้วก็ เกี่ยวกับแช่แต่ว่าแช่นี่เดี๋ยวไปชี้แจงรายละเอียดอีกทีนึง ถึงหลังจากเนี้ยเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปสพบางกำเพื่อทำบันทึกนะแต่ว่าสอบสวนน้อง ถึงว่าเดี๋ยวพี่ข้าคน มีอะไรที่หายสูญหายหรืออะไรในบ้าน ตรวจสอบเลยไหม ไม่มีอะไรสูญนะทองเบียร์อะไรไม่สูญนะ ตำรวจไม่ได้เอาอะไรที่เป็นทรัพย์สินของน้องออกมานะ โอเคครับ
ชื่อนาย คุณชาตินะ กฤษดานะอายุ22 ปี นะครับคุณน้องนะ น้องได้ทำการ ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่รับอนุญาตนะ อันเป็นความผิดตามกฎหมายวัดฉบับที่51ลงวันที่